ผู้ที่มีชื่อเสียงด้านการศึกษาวิชาพันธุศาสตร์ก็คือ เกรเกอร์ โยฮัน Mendel Mendel เป็นบาทหลวงชาวออสเตรีย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์ ก็ตั้งกฎขึ้นมาโดยทดลองจากเอาเมล็ดถั่วลันเตา เอามาทดลองผสมทั้ง ยี่สิบสอง ชนิด แล้วก็ตั้งเป็นกฎขึ้นมา พันธุกรรมมันจะต้องเกี่ยวข้องกับยีน ยีนก็คือหน่วยพันธุกรรม เป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ซึ่งอยู่บนโครโมโซมของร่างกายของเรานี่แหละ มันมีจำนวนตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ยีนที่ทำการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากบรรพบุรุษของเรา พ่อแม่ปู่ย่าตายายไล่ไปเถอะ เราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข มันฝังอยู่ในยีนและเลือดเนื้อเชื้อไขของบรรพบุรุษ แล้วมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็นชื่อย่อของกรดนะคะ กรดดีออกซิไรโบนิวคลีอิก เป็นสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ นี่ โครงสร้างมันมีลักษณะคล้ายคู่ยึดจับกันและบิดพันเป็นเกลียว แต่ละหน่วยย่อยที่ประกอบกันเป็นสาย ดี เอ็น เอ มียีนใช่ไหม แล้วมามี ดี เอ็น เอ แล้วเกี่ยวพันกันเป็นสายที่เขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์ แต่ละแต่ละนิวคลีโอไทด์เนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำตาลดีออกซิไรโบส ซึ่งเป็นหมู่ฟอสเฟตและไนโตรจีนัสเบส ซึ่งก็มีรายละเอียดหลายอย่าง ต่อจาก ดี เอ็น เอ ก็คือโครโมโซม โครโมโซมนี้เป็นโครงสร้างที่อยู่ในนิวเคลียสของประกอบไปด้วยโปรตีนและสาย ดี เอ็น เอ เซลล์แต่ละชนิดมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง ซึ่งจะอยู่กันเป็นคู่ๆ รวมกัน ยี่สิบสาม คู่ก็ได้ สี่สิบหก แท่ง มันจะแบ่งเพศชาย มีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสอง คู่แรกเหมือนกัน เรียกว่าโครโมโซมร่างกาย ส่วนโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม ต่างกัน เรียกว่าโครโมโซมเพศ